อืม What honey? You okay? I make mama get power. I need uh something hot. Yeah. สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ยายเพ็ญน่ะกำลังจะต้มมาม่ากินค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญน่ะยุ่งยากหลายค่ะทุกคนค่ะ มีเรื่องเศร้าบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญไปซื้อผักซื้อมีค่ะกำลังกลับมาเนาะค่ะเนาะ น้องชาย ลูกพี่ลูกน้องกับยายเพ็ญนี่แหละค่ะ เมื่อวานเนี่ยก็ได้เอ่อเสียชีวิตค่ะทุกคนค่ะ เมื่อวานค่ำๆเนาะช่วงประมาณสี่โมงกว่าๆล่ะค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เลย ไปซื้อผักค่ะเพื่อจะเตรียมงานงานศพค่ะทุกคนค่ะ เสียวออกอ่าเอาออกเผา ฌาปนกิจมื้ออื่นเนาะค่ะ ยายเพ็ญกับสามียายเพ็ญกลับไปซื้อผัก เพิ่งกลับมาล่ะค่ะ เมื่อย ตั้งแต่ค่ำๆเลยค่ะทุกคนค่ะหมู่บ้านค่ะ เป็นหยุ่งๆยากๆค่ะ ยายเพ็ญก็เลยบ่ได้มาทักมาทายกับพี่กับน้องในช่วงเช้าเด้อค่ะเด้อค่ะแล้วก็มื้ออื่นบ่มั่นใจว่ายายเพ็ญจะได้มาทักมาทายบ่เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญน่ะมาทักมาทายก็เลยมาเว้าสู่ฟังล่ะค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญอาจจะบ่ได้มาทักมาทายในช่วงอ่า งานศพค่ะทุกคนค่ะจนจนกว่าสิเสร็จงานเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าวันเสาร์ก็สิทำบุญค่ะ มื้ออื่นก็สิ อ่าเฮ็ดฌาปนกิจเนาะออกเอาออกป่าบ้านยายเพ็ญเอิ้นออกป่าเนาะเผาค่ะทุกคนค่ะมื้ออื่นค่ะและวันเสาร์ก็สิทำบุญต่อจังซี่นะคะก็สิยุ่งยากแน่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญยังบ่ทันได้กินหยังเลย เป็นเมื่อยๆเนาะค่ะเนาะก็เลยสิต้มมาม่าค่ะสดร้อนๆลวงๆจักหน่อยค่ะเพราะว่ามื้อแลงก็สิสวดเอ่อ สวดเอ่อ พิธรรมศพเนาะค่ะยายเพ็ญก็จะได้ไปพุ่นค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเพราะว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ สิบ่ได้มาทักมาทาย เอ่อ ทุกมื้อค่ะในช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ กุ้งยายเพ็ญ ใส่กุ้งไปด้วย สดอ่อนๆลวงๆจักหน่อย ดีอย่างหนึ่งงานศพยายเพ็ญกับบ่ บ่ถนัดแต่กับทุกคนค่ะยายเพ็ญอยากสิถือแน่ค่ะกินข้าวอยู่งานศพ ก็เลยกลับมากินบ้านเนาะค่ะเนาะ ซื้อหลายอย่างหลายแนวเลยค่ะเต็มอ่าเต็มกระบะรถสามียายเพ็ญเนาะค่ะเนาะเป็นพวกผัก พวกอ่า พริก โอ้หลายอย่างหลายแนวค่ะทุกคนค่ะ ของที่ใส่จัดงานศพนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ อายุสามสิบเก้าปีค่ะทุกคนค่ะน้องชายลูกพี่ลูกน้องกันเป็นลูกของน้องสาวแม่ยายเพ็ญค่ะ แม่เพิ่นก็เสียได้หลายปีเลยล่ะ ที่นี่ เพิ่นอยู่กับพ่อเนาะ กินเหล้าหลาย กินเหล้าหลาย เสียงหยังล่ะ โกโก้โซดาเห็นยังลูก ทำอะไร ใส่ลูกชิ้นใส่กุ้งเนาะค่ะเนาะ สดลวงลวงเพราะมีแห้งค่ะทุกคนค่ะ ก็สิออกไป อ่า เขาไปในบ้านเขาไปงานเนาะค่ะเนาะ ดีเนี่ยที่สามียายเพ็ญอ่ะ เพิ่นเข้าใจค่ะทุกคนค่ะไปซอยซื้อค่ะ เมื่อยเอเล่เลยยายเพ็ญ เสียงอ่ะลูกสาวยายเพ็ญเนาะ เอาข้าวสาร เอาข้าวสารไปค่ะทุกคนค่ะ บอกงานศพมันจุจะค่ะทุกคนค่ะเป็นอย่างที่กระทันหันเนาะค่ะเนาะเตรียมอย่างกับบ่ทันจังซี่นะคะ เป็นลูกชายคนเดียวค่ะทุกคนค่ะแม่ก็ตายแล้วแล้วเพิ่นก็มาตายเนาะค่ะเนาะ พ่อก็เฒ่าแล้วจังซี่นะคะ ครอบครัวยายเพ็ญก็ยากกันทุกคนเลยค่ะทุกคนค่ะงานศพค่ะ เอฟ ซี บางท่านก็รอชมคลิปช่วงเช้าเนาะเพราะว่าบางท่านเพิ่นคอมเมนต์มาเด้ว่า ลางเที่ยยายเพ็ญน่ะลงคลิปช้าเนาะว่ารอยายเพ็ญ บ่เห็นยายเพ็ญ อ่ะมื้อนี้ ยายเพ็ญก็เลยอ่ะมาตักมาทายมาบอกกล่าวเนาะค่ะเนาะค่ะว่าน้องชายยายเพ็ญน่ะเสียค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญก็เลยสิยากค่ะช่วงนี้ก็สิบ่ได้มาทักมาทายทุกมื้อเนาะค่ะเนาะค่ะ สิบ่ค่อยมีคลิปค่ะทุกคนค่ะสิยากงานศพเนาะค่ะเนาะ จนพุ่นละค่ะจนงานงานบุญแล้วค่ะวันวันเสาร์เฮ็ดบุญเลยค่ะทุกคนค่ะ งานศพนี่ก็สิยากเนาะค่ะเนาะ ชาวพุทธบ้านเฮาก็สิฮู้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะว่า ถ้างานศพนี่โอ้หรืองานบุญจังซี่เนาะค่ะเนาะเป็นการเป็นงานนี่คือยากค่ะทุกคนค่ะ จดร้อนๆลวงๆมีแฮง ก็จังสิไปงานศพต่อค่ะ สามสิบเก้าปีบ่มีลูกมีเมียค่ะทุกคนค่ะ มีพบกับมีจากเนาะค่ะเนาะ ต้องทำใจแล้วค่ะทุกคนค่ะ ซื้ออีหยังแน่ล่ะยายเพ็ญซื้อ เอ่อ โอ้ซื้อซื้อผักหลายมากค่ะทุกคนเป็นแพ็คเนาะค่ะเนาะหลายมากค่ะ สำหรับใส่อ่า อ่า งานมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็มื้อแลงอีก มื้ออื่นก็สิเป็นเพิ่น เพิ่นอ่า มากินมาทานเนาะบาดยายเพ็ญเนาะมากินมาทานมาทานน้ำก้นตายค่ะก่อนที่จะเอาเอาศพเนี่ยออกไปเผานะคะ สุกแล้ว ที่จริงกับเขาอยู่งานนี่ก็หลายเด้แต่ว่ายายเพ็ญอยากสิ บ่ถนัดเนาะค่ะเนาะขะล่ำแน่ค่ะทุกคนค่ะ มันกินบ่แซ่บ ฮะ เป็นคือยายเพ็ญบ่กับเขาหลายดีปานใดก็สร้างถ้างานจบนี่แต่มันเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญกินบ่แซ่บมันเป็นงานเสาร์เนาะ อืม ยายเพ็ญใส่ลูกชิ้นกับกุ้งสองอย่าง ผัก มื้ออื่นคิดว่าอาจอาจจะบ่มีคลิปมาทักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะ แล้วก็วันเสาร์พร้อมเนาะค่ะเนาะก็ยายเพ็ญก็บ่มั่นใจค่ะก็เลยอ่า มาทักมาทายแล้วก็บอกกล่าว เอฟ ซี ล่ะค่ะทุกคนค่ะ เอฟ ซี ยายเพ็ญชุบองสุบอนเนาะค่ะเนาะค่ะ สิว่ายายเพ็ญหายไปใส่คือบ่เห็นอ่าลงคลิปเพราะว่ายายเพ็ญก็ ลงคลิปทุกมื้อเนาะค่ะเนาะค่ะ หมู่บ้านนี่อ่าเป็น เพิ่นกระตายยามมื้อแลงนำล่ะค่ะทุกคนค่ะเป็นอ่า เป็นมื้อแรก แต่กระตายยามมื้อแลงพอมันเป็นอย่างที่จูจัดเนาะค่ะเนาะจัด เตรียมนั่นเตรียมนี่บ่ทันค่ะทุกคนค่ะบ่ทัน ไปใส่สามีจะเพิ่น ดีอยู่ เราไปซื้อของซอยค่ะทุกคนค่ะ ซื้อของซอยหมดหลายเลย ซื้อเป็นผักเป็นมี หมดบ่แม่นน้อยๆอืม มีแต่เราจ่ายเนาะค่ะเนาะดีอยู่ค่ะสามียายเพ็ญดี เอาพี่เอาน้องดีอยู่ค่ะทุกคนค่ะ อยู่กับพ่อสองคนบัด อ่ะมาตายปลาพอซ้ำอ่ะพ่อสิอยู่คนเดียวแล้วบัดนี้พ่อก็เฒ่าแล้ว พ่อ ก็สิเข้าเจ็ดสิบละ อ่ะเราอ่ะ ยกผักขึ้นรถเองทุกคน มาหอดอ่า งานศพเนาะค่ะเนาะเฮียนงานแล้วก็ยกผักเออซอยหมูเด้บ่ได้บอกอีหยังยากค่ะทุกคนสามียายเพ็ญน่ะ อืมและเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะอายุหลายขนาดนี้แล้วเนาะบ่ได้บอกอีหยังยากค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญเห็นแล้วเห็นแล้วก็เออประทับใจ มื้อนี้ประทับใจสามีเจ้าของพร้อมค่ะทุกคนค่ะบอกตรงๆเนาะค่ะเนาะ อืม สด หอนๆลวงๆค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็บ่ได้กินโชว์เด้อค่ะเด้อค่ะยายเพ็ญน่ะมาทักมาทายมาส่งข่าวค่ะทุกคนค่ะ สองสามมื้อเนี่ยจนฮอดวันเสาร์เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิยุ่งสิยากค่ะก็สิบ่ได้มาทักมาทายกับพี่กับน้องเนาะค่ะเนาะค่ะ จังไดก็อย่าลืมกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> มันสิว่ายายเพ็ญหายไปไสเออบ่เห็นกันหลายๆมื้อลืมยายเพ็ญจ่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะยากในงานศพแหละค่ะทุกคนค่ะแล้วก็สิทำบุญพร้อมค่ะ คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่และน้องก่อนล่ะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ คลิปสดร้อนๆลวงๆก่อนจังสิไป